แม่ฟ้าหนีแฟนแม่มาเปิดประตูเนี่ยแม่ไม่ได้ยิน
แม่ขอโทษนะลูกแม่รีบผ้าอยู่
แม่ทำไมแม่ยกคนออกไปข้างนอกมาเลยเหนื่อย
ฟ้าลูกฟ้าขอโทษนะลูกนะ ฟ้าฟ้า เย็นนี้อยากทานอะไรลูก
ยากินแกงต้มมะละกอ ห่อหมกปลาช่อน ยอดมะพร้าวอ่อนผัดพริกแกงปลาแนเนื้อมะเขือยาวผัดไข่ปลาไหลผัดเผ็ดต้มเปรตปลากระทิงผัดพริกขิงปลาเก๋า
เรื่องใหญ่เลยนะ มาได้จริงแล้วค่ะ
ฟ้าจะไปพบใครคนหนึ่ง อย่าลืมที่แม่บอกนะลูกอย่าลืมที่แม่บอกนะลูก
เรื่องกับตลกตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซ โอเค
พ่อรักฟ้ามากแค่ไหน รักมากกว่าเขาหรือเปล่า พ่อรักมากกว่านะ ไม่งั้นน่ะฟ้าไม่ยอมจริงด้วย ฟ้าจะละวาดถึงที่สุดเลย
ผมบอกฟ้าแล้วไงว่าผมไม่ได้รักเขาเลย ผมรักฟ้าคนเดียว
อย่าพูด อย่าถาม ฟังอย่างเดียว เด่นรู้เรื่องสิ่งกับนางแอร์คนนั้นหมดแล้ว ไม่เป็นไรแบ่งกันใช้ สินไม่ต้องพูด ไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นเด่นไม่ต้องการที่จะเสียหน้าเสียเมียน้อย ทำไมตบหน้าเด็กกลางสี่แยก
ขอโทษนะคะ รู้สึกว่าคุณกำลังพูดถึงฉันอยู่นะคะเก่งนินทาลับหลังหรือยังไงฉันยืนอยู่ตรงนี้นะมีอะไรก็ว่ามาสิ
อ๋อ ไม่แตะให้มันเนียนหรอก
ฉันไม่ได้พูดกับคุณหุบปาก
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ฉันขอร้องค่ะไม่มีการทำร้ายใครได้ไหม เขาเจ็บเขาตายเขาสะใจได้แค่ไม่นานหรอกไม่มีการทำร้ายหรือฆ่า แค่นั้นฉันจะทำอย่างไร
แม่คุณไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีแบบนี้นะเมื่อกี้คุณยังแช่งฉันฉันตายอยู่เลยทำตัวเป็นคนดีที่แท้ตัวเองเลวกว่าตัวเอง ฉันไม่อายน้อยไปต้องมีตกนรกด้วย ไอ้เงินยี่สิบล้านที่ได้ไปเหลือ ทั้งหมดเนี่ยไหว้ฉันสวยๆสิไหว้ฉันสวยๆสิถ้าฉันพอใจฉันจะให้สักล้านสองล้านเอาบุญไหว้ฉันสวยๆสิ สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นั่นก็คือการไหว้
นี่คือน้ำใจ นี่คือน้ำใจ ได้ยินไหมมันเป็นน้ำใจโว้ย ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่เห็นเธอ
เอาเลยอ่ะเอาอ๋อเหรอบาทเดียวฉันก็ไม่เสียหรอกนะ
ถือว่าเป็นลูกพูดแล้ววิเศษกว่าคนอื่นไม่เห็นว่าคนอื่นไม่ต้องเดินติดเลยหรือยังไง
ขอโทษนะคะคุณเรยาดิฉันคิดว่าเราไม่มีอะไรต้องข้องเกี่ยวกันไม่มีอะไรต้องพูดกันค่ะ
มีสิเมื่อกี้คุณสองคนยังพูดจาดูถูกดูหมิ่นฉันอยู่เลยฉันถึงได้ถามไงว่าเป็นลูกสาวทูตเนี่ยแล้วคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือยังไง
ขอโทษนะคะ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณกรุณาคิดสักนิดหนึ่ง ดิฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรไร้เหตุผลอย่างนั้นได้ยังไง
คนไร้หัวสมองเนี่ยแล้วคุณสองคนมีสมองสักแค่ไหนเชียว
ไม่ต้องอายมันสิสมควรที่ต้องอายที่สองคนนั้นไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มีอาชีพแย่งสามีชาวบ้านแต่ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่สามีใครก็ไม่สักคนเลยแหละถึงแย่งมา แดงฉันบอกพอนี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันคิด
ว่าจะทิ้งหัวปลาได้ง่ายๆ
นี่นางเลย จำไว้นะอย่าไปละลานครอบครัวเพื่อนของฉันถ้าเธอไม่ฟังยังไม่หยุดเธอตายฉันจะสั่งฆ่าเธอเลยจำไว้ ออกไป
อย่ามาวางหน้าแถวนี้ฉันไม่กลัวแกหรอก
เลิกรังควานเพื่อนของฉัน เขาสูงกว่าเธอมาก เพื่อนฉันเป็นเพชรเธอเป็นแค่กระเบื้องหรือถ้าจะเป็นดอกไม้เนี่ยก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครมาใส่ใจกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไงเพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
คนที่ผิด ในสายตา ของใครใคร ถูกหรือผิด ดูฉันไร ก็เลวร้าย เมื่อทำดีไปไร้ค่า ไม่ไขว่คว้าก็ไม่ได้ ดีร้าย ไม่ตายก็ต้องดิ้นรน กี่วันและคืนผ่านไป ก้าวเดินด้วยใจตื่นน ก็พลาดก็หลงทำผิด ไปเท่าไร แต่วันและคืนเปลี่ยนแปลง เมื่อเห็นแสงมาส่องใจ